ทางอบจ.สงขลานะครับยังได้มีการเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็ก สตรี เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสนะครับประจำปีงบประมาณ 2567 ก็เป็นกิจกรรมอบรมสิทธิมนุษยชน และการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานะครับนางสุริยพันธ์ ณ สงขลา ผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการวางแผนยุทธศาสตร์และแผนพัฒนาท้องถิ่นได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการโดยมีนายกิตติศักดิ์ทองสุวรรณหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมได้กล่าวรายงานนะครับนายปติญญานิติธรรมโชติเลขานุการคณะกรรมการสมาคมคนพิการจังหวัดสงขลากล่าวต้อนรับณโรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทสงขลาครับ ท่านผู้ชมครับปัจจุบันคนพิการในจังหวัดสงขลามีจำนวนประมาณ 40,000 คนซึ่งแนวโน้มของจำนวนคนพิการเพิ่มขึ้นในทุกๆปีเนื่องจากสาเหตุก็อาจจะมาจากการดำเนินชีวิตสภาพสังคมปัญหาครอบครัวหรือเศรษฐกิจ ในทุกๆปีก็จะมีคนพิการรายใหม่ที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของตนเองและผู้ดูแลทำให้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันแล้วก็จะส่งผลต่อรายได้การเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกและการเลือกปฏิบัตินะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเด็กสตรีคนพิการและผู้ด้อยโอกาสย่อมไม่สมควรถูกละเว้นการเลือกปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาสันทนาการการจ้างงานและการส่งเสริมอาชีพหรือด้านอื่นๆและควรได้รับการคุ้มครองด้านสิทธิมนุษยชนเสรีภาพขั้นพื้นฐานเช่นเดียวกับคนทั่วไป ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในฐานะส่วนราชการที่ดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งจังหวัดเล็งเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะให้ความสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาคุณค่าและคุณภาพชีวิตคนพิการให้สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดี สำหรับกลุ่มคนพิการที่อยู่ในสังคมไทยภาครัฐจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญและช่วยเหลือให้สามารถได้รับสิทธิ์นะครับในการดำรงชีวิตให้เทียบเท่ากับคนปกติทั่วไปนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับ เห็นภาพแล้วก็ชื่นใจนะครับซึ่งท่านผู้ชมครับภายในงานก็ได้มี การจัดให้มีการบรรยายให้ความรู้ครับในเรื่องกฎหมายเบื้องต้นสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับและสิทธิของคนพิการตลอดจนการเข้าถึงสิทธิของคนพิการและหลักสิทธิมนุษยชน สากลนะครับสิทธิคนพิการและกลไกการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติโดยวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาและสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพื้นที่ภาคใต้นะครับอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพื้นที่ภาคใต้นั่นเองนะครับนะฮะอ่านเร็วๆรัวๆนะครับนะก็ทำให้อักขระเพี้ยนไปนะครับแล้วก็ทำให้คุณค่าลดลงนะครับต้องอ่านให้ถูกต้องสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพื้นที่ภาคใต้นะครับที่อาจารย์วิพัฒน์ย้ำนี่สืบเนื่องมาจากท่านผู้ชมครับสิทธิมนุษยชนที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า human rights นี่นะครับในบ้านเรานี่โอ้แบบเป็นอะไรที่ แม้ว่าจะรณรงค์กันมานานนานนานแสนนานก็ยังไม่ค่อยทัดเทียมเท่าเทียมมากเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสวัสดิการต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆจริงๆแล้วมนุษย์ทุกผู้ทุกเหล่าทุกคนนะครับที่ได้เกิดมาแล้วเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกันหมดเลยทีเดียวนะครับแต่บ้านเรานี่เรียกได้ว่าน่าจะยังไม่เท่าเทียมเท่าที่ควรไหมครับท่านผู้ชมนะครับอยากจะส่งเสริมสนับสนุนให้มีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้นะฮะ เอาตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นในส่วนของคนพิการเนี่ยจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยสวัสดิการสวัสดิภาพแม้แต่ในส่วนถนนส่วนบุคคลของเขาอุปกรณ์ต่างๆยังไม่เท่ากับนะครับที่ต่างประเทศทั้งที่ต่างประเทศนั้นเขามีการพัฒนากันมานานแล้วอาจจะว่างบประมาณหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราได้พยายามนะครับซึ่งกิจกรรมวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าชื่นชมทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นความพยายามอีกส่วนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับที่ให้กำลังใจว่าคุณมีสิทธิเท่ากับคนอื่นๆทุกประการเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดทางภาครัฐก็จะนะครับ ดูแลสนับสนุนมากยิ่งขึ้นเรายินดีจะจ่ายภาษีเลยถ้าหากว่าทางรัฐเห็นความสำคัญตรงส่วนนี้นะครับทำให้ชีวิตเนี่ยรู้สึกว่า แหมเราไม่ต้องให้เองเนาะเราสามารถที่จะ จ่ายผ่านภาษีแล้วก็ให้เขาได้สบายขึ้นเราก็ดีใจมากๆเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ